นี่คือสรุปข่าวการประชุมครม.เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาถูกเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์รัฐบาลไทยนำไปสู่การถกเถียงในสื่อสังคมออนไลน์ที่กลุ่มเกษตรกรโคนมตั้งคำถามว่าครม.มีมติปรับราคาน้ำนมดิบจริงหรือไม่หลังมีความพยายามเรียกร้องมานานกว่าหนึ่งปีผ่านมาสองรัฐบาลและก่อนหน้านี้เกิดวิกฤตเกษตรกรเลิกเลี้ยงโคนมจำนวนมากเพราะว่าต้นทุนอาหารสัตว์เพิ่มสูงขึ้นเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้น้ำนมดิบขาดตลาด ต่อมาวันที่ สิบ พฤศจิกายนหนังสือจากสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระบุชัดเจนว่าที่ประชุมครม.ให้ช่วยเหลือการลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรโคนมรายย่อยแทนการปรับเพิ่มราคาน้ำนมดิบซึ่งช่วยลดผลกระทบกับราคานมโรงเรียน
สามารถขึ้นราคานมได้เพราะว่า รอมติครม.เพราะว่ามันพัวพันเรื่องนมโรงเรียนถามว่านมโรงเรียนคือคือคืออะไรผู้ประกอบการ แต่คุณเอาเกษตรกรเป็นตัวประกันไว้อะ ถ้าคุณไม่ขึ้นให้ผมอะเกษตรกรคุณก็ตายนะอะไรเงี้ย คุณเห็นเห็นภาพไหมครับเหมือนว่าเอ้ยผมเป็นเกษตรกรอะผมผมต้องรอให้เขาได้เงินก่อนเหรอผมถึงจะได้
เพิ่มขึ้นมาครั้งนี้รู้สึกว่าเพิ่มก็ไปมา สองพัน กว่าล้านนะครับ สองพัน กว่าล้านเนี่ยช่วยคนได้แบบ เอ่อ กี่ฟาร์มนะ หนึ่งหมื่นหกพัน ฟาร์มเนาะหนึ่งฟาร์มตีสักห้าคนสี่คนห้าคนก็ได้ช่วยคนอยู่ประมาณ เกือบแสนอะประมาณแสนกว่าคนเนาะแล้วห่วงโซ่นี่ก็คือน่าจะเป็นล้านนะนะน่าจะเป็นล้านนะครับ คือ นั่งอยู่ในห้องแอร์คิดยังไงมันก็คิดง่ายเนาะแต่ลองมาทำจริงๆนี่มันไม่ได้ง่ายนะ
ขณะที่เครือข่ายยุวเกษตรกรโคนมแห่งประเทศไทยยืนยันจะเดินหน้านำเสนอนโยบายภาคโคนมต่อภาคการเมืองเรียกร้องยกระดับและแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างของอุตสาหกรรมโคนมทั้งระบบเพื่อให้เกษตรกรได้รับความเป็นธรรมพร้อมยืนยันว่าเกษตรกรโคนมเข้าใจดีหากมีการปรับราคาน้ำนมดิบจะกระทบผู้ประกอบการนมโรงเรียนแต่พวกเขาก็ต้องแบกรับต้นทุนการผลิตโดยเฉพาะอาหารสัตว์ที่สูงต่อเนื่องมานานกว่า สาม ปีแล้ว